เรื่องเสียงจากห้องใต้ดิน คืนนั้นฝนตกหนักจนถนนชุ่มไปด้วยน้ำขังพีมขับรถกลับบ้านหลังจากทำงานล่วงเวลาเขากำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่าไฟหน้ารถสะท้อนกับบางสิ่งที่คล้ายกับเงาคนยืนอยู่ตรงข้างทาง เป็นไปไม่ได้ถนนเส้นนี้ ไม่มีบ้านคนสักหลัง พีมขับเลยไปแต่ภาพที่เขาเห็นยังติดตาร่างนั้น เหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวรุงรัง ยืนจ้องตรงมาทางรถ เขาสะบัดหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่านรีบขับเข้าบ้านแล้วล็อกประตูทันที เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้เขาจะไม่ได้นอนคนเดียว บ้านของพีมเป็นบ้านเก่าที่ได้รับตกทอดจากครอบครัวมันมีสามชั้น และห้องใต้ดินที่เขาไม่เคยเปิดเลยตลอดหลายปีที่อาศัยอยู่ เขาเคยได้ยินพ่อแม่พูดกันว่า ห้องนั้นถูกปิดตายมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่แต่เขาไม่เคยสนใจ คืนนี้ก็เช่นกันเขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล้มตัวลงบนเตียง แต่ว่า แกรก แกรก เสียงอะไรบางอย่างขูดไปมากับพื้นไม้ พีมขมวดคิ้วเสียงนั้นเบาจนแทบจะไม่ได้ยินแต่ก็ดังพอ จะทำให้เขารู้ว่ามันมาจากชั้นล่าง หนูหรือเปล่า เขาพึมพำก่อนจะดึงผ้าห่มคลุมตัว เกาะเกาะเกาะ เสียงเคาะประตูดังขึ้น พีมสะดุ้งลุกขึ้นนั่งเสียงนั้นดังมาจากข้างล่าง บ้านนี้มีแค่เขาคนเดียวจะมีใครมาเคาะประตูตอนตีสองได้ยังไง เขาค่อยๆก้าวลงจากเตียงเดินไปหยุดที่ปลายบันไดมองลงไปยังชั้นล่างที่มืดสนิท แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง เกาะเกาะเกาะ พีมกลั้นหายใจเสียงนั้นไม่ได้มาจากหน้าประตูบ้าน แต่มาจากห้องใต้ดิน หัวใจเขาเต้นรัวมือเย็นเฉียบ เขาหยิบไฟฉายมาก่อนจะก้าวลงบันไดไปอย่างช้าๆ เมื่อถึงหน้าห้องใต้ดินเขาก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เขาไม่เคยเปิดห้องนี้ เลยตั้งแต่ย้ายเข้ามามันเป็นประตูไม้เก่าที่มีแม่กุญแจคล้องอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ แม่กุญแจ ถูกเปิดออกแล้ว มีใครอยู่ข้างใน เขาถามออกไปเสียงสั่น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ลอดออกมาตามรอยแยกของประตู พีมตัดสินใจรวบรวมความกล้า เอื้อมมือไปจับลูกบิด แต่ก่อนที่เขาจะบิดมันออก ก็ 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 เสียงเคาะจากด้านในดังขึ้นรัวๆเหมือนคนกำลังพยายามจะออกมา พีมสะดุ้งถอยหลังเขาหัวใจเต้นรัว แล้ว ประตูเปิดออกเอง ความมืดด้านในห้องใต้ดินราวกับเป็นหลุมดำไม่มีแสงลอดเข้าไปได้เลย พีมส่องไฟฉายเข้าไปรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองเขาอยู่ พื้นห้องเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนราวกับว่ามีบางสิ่งพยายามปีนขึ้นมา เขาหยุดมองเมื่อเห็นบางสิ่งอยู่ตรงมุมห้อง มันเป็นร่างของใครบางคนนั่งคู้ตัวอยู่กับพื้นผมยาวปกคลุมหน้าแขนขาผิดรูป คุณเป็นใคร ร่างนั้นไม่ตอบ จนกระทั่ง มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าเละเทะดวงตากลวงโบ และปากฉีกยิ้มกว้าง ฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว พีมก้าวถอยหลังแต่แล้ว มือเย็นเฉียบคว้าเข้าที่ข้อเท้าของเขา เขากรีดร้องรีบดึงเท้ากลับมาแต่แรงนั้นมหาศาลจนเขาล้มลง มือมากมายยื่นออกมาจากพื้นห้อง พยายามคว้าเขาไว้ เขาฮึดแรงสุดท้ายกระโจนพุ่งออกจากห้องใต้ดินแล้วปิดประตูดังปัง เสียงกรีดร้องจากด้านในดังลั่น แล้วทุกอย่างก็เงียบลง รุ่งเช้าพีมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง แม่ของเขาซีดเผือดพ่อของเขาถอนหายใจหนัก ลูกไม่ควรเปิดมันเลย ทำไมครับ พ่อของเขานิ่งไปก่อนจะพูดเสียงเบา ก่อนหน้านี้ สมัยคุณปู่ยังอยู่บ้านหลังนี้ เคยเป็นบ้านเช่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกฆ่าตายในห้องใต้ดินนี้ แต่ร่างของเธอไม่เคยถูกพบ พีมตัวเย็นเฉียบเขาหันกลับไปมองห้องใต้ดิน แม่กุญแจถูกล็อกไว้อีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะเดินออกไปจากตรงนั้น เกาะเกาะเกาะเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านในอีกครั้ง และเขารู้ว่ามันจะไม่มีวันหยุด